รู้เรื่องลงทุนกับกองทุนบัวหลวง
ตั้งใจจะแต่งงานในเร็วๆนี้นะครับผมก็สมมุติไว้ว่าอาจจะแต่งงานภายในสัก สองถึงสาม ปี เอาง่ายๆเรามองตัวเลข สาม ปีไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ แสดงว่าระยะเวลาเนี่ยมันไม่ได้ยาวเลย การลงทุนตรงนี้ไม่สามารถเอาไปใส่ในกองทุนหุ้น หรือลงไปลงทุนในทองคำเพื่อหวังผลตอบแทน แล้วก็เอาเงินมาใช้ในงานแต่งงานได้นะครับ เพราะว่าถ้าถึงเวลานั้นแล้วเกิดมีปัญหาและขาดทุนขึ้นมาคุณอาจจะไม่ได้แต่งงานอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ละนะครับ สมมุติเราบอกว่าถ้าไปลงทุนในตราสารหนี้ หรือว่ากองทุนผสมที่เน้นตราสารหนี้แต่มีบางส่วนที่ไปลงทุนในหุ้นเพื่อให้มีโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีขึ้นมาสักหน่อย สมมุติว่า สาม ปีนะครับ เก็บเงินเดือนละ ห้าพัน บาท ไปเรื่อยๆตลอด สาม ปีเนี้ยแล้วก็ลงทุนได้ผลตอบแทนประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินของคุณอาจจะอยู่จบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ แต่ถ้าสมมุติผมบอกว่าขยับไปลงทุนในตราสารที่เสี่ยงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้มากนะครับ อาจสมมุติบอกว่า อ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินของคุณอาจจะสักประมาณ สองแสน นิดๆ ซึ่งอันนี้จะพอไม่พอแล้วแต่ละแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณตั้งใจว่าคุณจะแต่งงานเร็วๆนี้ ผมเชื่อว่าคุณอาจจะมีเงินก้อนอยู่ในตัวนึง ถ้าไม่มีเงินก้อนเลยแล้วมาเริ่มเก็บเดือนละ ห้าพัน ผมว่ายื่นเรื่องการแต่งงานออกไปยาวๆเลยครับ แต่ถ้าสมมุติบอกว่ามีอยู่แล้วสักประมาณแสนหนึ่งผลตอบแทนจากการลงทุนสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขมันก็อาจจะขยับขึ้นไปประมาณสัก สองแสนเก้าหมื่น หรือเกือบๆ สามแสน หรือถ้าสมมุติว่าคุณไปลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนขึ้นมาเฉลี่ยสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง สาม ปีนี้มันก็ขยับขึ้นมาได้สัก สามแสน กว่าอาจจะสัก สามแสนหนึ่ง โดยประมาณซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เริ่มเข้าข่ายเพียงพอการจัดงานแต่งงานในแบบมัธยัสถ์พอเหมาะพอสมแล้วนะครับ ส่วนถามว่าจะพอหรือเปล่า อันนี้มันแล้วแต่ชีวิต แล้วแต่ครอบครัว แล้วแต่ความต้องการ ผมย้ำว่าไม่ใช่ความต้องการของคุณเลยนะครับ แต่เป็นความต้องการของคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง เพราะนี่คืองานแต่งงานของลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกชายลูกสาว ก็อยากจะจัดให้มีหน้ามีตา แต่สำคัญก็คือว่าจะทำอะไรก็ตาม ดูตัวเราเองเป็นหลักเลยครับ ว่าเพียงพอหรือเปล่าในการจัดสรรตรงนั้น อย่าอย่าไปคาดหวังกับเงินในซองที่คุณจะได้ในงาน เพราะคุณไม่รู้เลยว่ามันจะมายังไง เอาง่ายๆ ถ้างานแต่งงานของคุณในวันจัดวันนั้น เกิดฝนตก ฟ้ารั่วขึ้นมาแขกมาไม่ได้ เงินในซองคุณไม่ได้ตามเป้าหมายมีปัญหาแน่ๆครับการเก็บเงินเพื่อเป็นสินสอดนะครับ โดยประเพณีของคนไทยหรือว่าชาวเอเชียอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะมีทองคำอยู่ในสินสอดด้วย ตรงนี้เราอาจจะใช้วิธีใช้กองทุนทองคำเป็นตัวช่วยก็ได้ กองทุนทองคำในบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นกองทุนที่อิงตามราคาทองนะครับ บางเจ้าอาจจะบอกว่าลงทุนเพื่ออิงตามราคาทองในประเทศ อย่างของ บีโกของบลจ.บัวหลวง หรือบางเจ้าอาจจะไปอิงตามราคาทองต่างประเทศ แต่ทั้งหมดก็ไปอิงตามราคาทองเหมือนๆกันแทนที่คุณจะค่อยๆเก็บเงินแล้วไปซื้อทองในตอนสุดท้าย ซึ่งตอนนั้นมันอาจจะสูงก็ได้ คุณก็เฉลี่ยสิครับ ซื้อมันทุกเดือนนี่แหละ ซื้อกองทุนทองคำ เพราะว่าเขาซอยให้คุณได้ขั้นต่ำคือพันบาทใน บีโก คุณซื้อทุกต้นเดือนเลยครับเก็บเดือนละพันพันพันถ้าคุณจะต้องการจะเก็บแค่นี้หรือมากกว่านี้ก็ได้วันที่คุณต้องการจะไปซื้อทองคำจริงเพื่อใส่ไว้ในพานขันหมากในการสู่ขอคุณก็ขายคืนตรงนั้นมาและเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อทองจริงก็จะได้ราคาเท่ากับว่าคุณค่อยๆเก็บทองมาเรื่อยๆแต่ไม่ต้องไปเก็บเป็นทองสลึงที่เป็นทองเป็นสร้อยแล้วก็โดนค่ากำเนิดซึ่งตรงนั้นจะค่อนข้างสูงนะครับคุณเก็บใช้กองทุนเป็นเครื่องมือตรงนี้ในการช่วยก็ได้ครับ